กินบอนหน้าไหนไม่ให้คันคะ ก็คือเขาจะนิยมกินกันหน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้งนะคะเพื่อนๆช่วงนี้เขาก็เริ่มกินกันแล้วนะคะ บอนกระดาษนะคะ แถวบ้านถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เอามากินกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินสดนะคะ หัวเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บอนกระดาษนะคะเขาไม่ได้มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ หัวเขาจะลอยอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยช่วงนี้เรากินได้นะคะ ตัดเอาไปกินได้นะคะ แล้วเราต้องปอกเปลือก เอาพวกตาเขาออกให้หมดให้เกลี้ยงนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะคันนะคะ หลังจากที่เราตัดหัวบอนกระดาษได้แล้วนะคะ เราก็เอามาขูดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะใช้วิธีการสับก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะคะเพื่อนๆ วิธีการตำนะคะก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็เหมือนเราตำส้มตำทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าส่วนผสมหลักที่เราไม่ใส่กันก็คือจะเป็นมะนาวนะคะ เพราะว่ามะนาวเราจะใส่ตำกระดาษไม่ได้นะคะ เราจะใช้มะขามเปียกหรือไม่ถ้ามีมดแดงนะคะ ก็ใส่ได้เลยนะคะเพื่อนๆแซ่บมากนะคะ ถ้าใส่มดแดงนะคะ ปรุงรสทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำปลาร้านะคะ ใส่ไปเลยนะคะตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะเพื่อนๆตำบอนกระดาษนะคะตำสดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ